สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแดงค่ะ เรายังคงอยู่ใน Unit 4 Thing You Do วันนี้เรียนรู้เรื่อง Present Simple Tense ในหัวข้อ Yes No Question ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ เด็กๆ หยิบเอกสารประกอบการเรียนรู้ค่ะ English Exercise Grade 5 แล้วเปิดหน้า 129 ถึงหน้า 131 ค่ะ เพื่อประกอบการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ Present Simple Tense เป็นประโยคที่แสดงการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือสิ่งที่เป็นความจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นต้น ลำดับต่อไปค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้โครงสร้างของ yes no question หรือคำถามแบบ yes no กันค่ะ โครงสร้างง่ายมากๆเลยค่ะ Do I we you they นามพหูพจน์ค่ะ ตามด้วยคำวิเศษบอกเวลาหรือความถี่ ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม ส่วนขยาย คำวิเศษบอกเวลาหรือความถี่ และ question mark ค่ะ 2. Does he she it นามเอกพจน์ ตามด้วยคำวิเศษบอกเวลาหรือความถี่ ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม ส่วนขยาย คำวิเศษบอกเวลาหรือความถี่ และเครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้วิธีการตอบคำถาม yes no question กันค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอบใช่ค่ะ yes yes I you we they ตามด้วย do ค่ะ และ full stop yes he she it ตามด้วย does ค่ะ และ full stop ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการตอบแบบปฏิเสธบ้างนะคะ No ไม่ใช่ค่ะ No I you we they ตามด้วย don't และ full stop No he she it doesn't และ full stop ค่ะ โครงสร้างง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับการตอบคำถามแบบ yes no question หลักการนะคะสำหรับการตอบคำถามแบบ yes no question ค่ะ การตอบคือ 1. ขึ้นต้นด้วย yes หรือ no 2. ค่ะ ใช้สรรพนาม I you we they he she it แทนประธานเสมอ ลำดับสุดท้ายค่ะ 3. มักใช้รูปย่อปฏิเสธของกริยาช่วย don't doesn't มากกว่ารูปเต็มค่ะ ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้ค่ะ ตัวอย่างค่ะของการตั้งคำถามแบบ yes no question และการตอบคำถามแบบ yes no question ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ Does Tom often go to the cinema? Does Tom often go to the cinema? ทอมไปดูภาพยนตร์บ่อยๆ ใช่ไหม มาดูโครงสร้างกันค่ะ Does ค่ะ ขึ้นต้นประโยค เป็นคำถามนะคะ Tom subject ค่ะ Often adverb of frequency go กริยาฐาน to the cinema ส่วนขยายค่ะ เราใช้ does เนื่องจากประธานเป็นทอมนะคะ ประธานเอกพจน์ใช้ does และ go ไม่ต้องเติม s หรือ es ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่า go ตามหลัง does ซึ่งเป็นกริยาฐาน และ Tom เราต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เป็น pronoun คือคำว่า he ค่ะ วิธีการตอบคำถามค่ะ Yes, he does ใช่ เขาไปบ่อย และ No, he doesn't ไม่ใช่ เขาไม่ได้ไปบ่อย ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Do you wear a uniform every day? Do you wear a uniform every day? คุณใส่เครื่องแบบทุกวันใช่ไหม Do ค่ะ ขึ้นต้นประโยคค่ะคำถามใช้ do You เป็น subject wear กริยาฐาน a uniform กรรม และ every day adverb of frequency ค่ะ ที่เราใช้ do เพราะว่าประธานคือ you ค่ะ และ wear ไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้นนะคะ ทั้ง s และ es ค่ะ เนื่องจาก wear ตามหลัง do ซึ่งเป็นกริยาฐานค่ะ วิธีการตอบค่ะ ถาม you ตอบ I นะคะ Yes, I do ใช่ ฉันใส่ทุกวัน และ No, I don't ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ใส่ทุกวัน ตัวอย่างต่อไปค่ะ Does she live in Malaysia? Does she live in Malaysia? เธออาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียใช่ไหม มาดูโครงสร้างกันนะคะ ขึ้นต้นประโยคค่ะ Does she subject live กริยาฐาน และ in Malaysia ส่วนขยายค่ะ เราใช้ does เนื่องจากประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ และ live ไม่ต้องเติม s นะคะ เนื่องจากตามหลัง does ต้องเป็นกริยาฐานค่ะ วิธีการตอบค่ะ Yes, she does ใช่ เธออยู่ที่นั่น และ No, she doesn't ไม่ใช่ เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น Do they like pizza? Do they like pizza? พวกเขาชอบพิซซ่าใช่ไหม ขึ้นต้นประโยคค่ะ Do และ they ทำหน้าที่เป็น subject ค่ะ like กริยาฐาน pizza ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ ประธาน they นะคะ จึงขึ้นต้นด้วย do และ like ไม่ต้องเติม s ค่ะ เนื่องจากว่ากริยาตามหลัง do จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ วิธีการตอบค่ะ Yes, they do. ใช่ พวกเขาชอบพิซซ่า และ No, they don't. ไม่ใช่ พวกเขาไม่ได้ชอบพิซซ่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ Does Kate go to Lumpini Park every Sunday? Does Kate go to Lumpini Park every Sunday? Kate ไปสวนลุมพินีทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม มาดูโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย does Kate ทำหน้าที่เป็น subject go ทำหน้าที่เป็นกริยาฐาน to Lumpini Park ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ และ every Sunday ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ใช้ does ค่ะ ประธานคือเอกพจน์ค่ะ และ go ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ เนื่องจากตามหลัง does จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ วิธีการตอบค่ะ ถาม Kate เปลี่ยนเป็น pronoun คือ she ได้ว่า Yes, she does. ใช่ เธอไปสวนลุมพินีทุกวันอาทิตย์ และ No, she doesn't. ไม่ใช่ เธอไม่ได้ไปสวนลุมพินีทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Do you want anything else? Do you want anything else? คุณต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม มาดูโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย do You ทำหน้าที่ subject ค่ะ Want กริยาฐาน anything else ส่วนขยาย เราใช้ do ในประโยคนี้นะคะ เนื่องจากประธานคือ you พหูพจน์ค่ะ และ want ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะตามหลัง do จึงเป็นกริยาฐานค่ะ วิธีการตอบค่ะ ถาม you ตอบ I ค่ะ Yes, I do. ใช่ ฉันต้องการ และ No, I don't. ไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Does Natalie come from Canada? Does Natalie come from Canada? นาตาลีมาจากแคนาดาใช่ไหม มาดูโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นประโยค does นาตาลีค่ะ subject come กริยาฐาน from Canada ส่วนขยาย ใช้ does เนื่องจากประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ และ come ต้องเป็นกริยาฐานค่ะ ตามหลัง does วิธีการตอบค่ะ นาตาลีนะคะ เปลี่ยนเป็น she ได้ว่า Yes, she does. ใช่ เธอมาจากแคนาดา และ No, she doesn't. ไม่ใช่ เธอไม่ได้มาจากแคนาดา ตัวอย่างต่อไปค่ะ Do you drink alcohol? Do you drink alcohol? คุณดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ มาดูโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นด้วย do you subject drink กริยาฐาน alcohol กรรม เราใช้ do เพราะว่าประธานคือ you พหูพจน์ค่ะ drink เป็นกริยาฐานนะคะ เนื่องจากตามหลังคำว่า do วิธีการตอบค่ะ ถาม you ตอบ I Yes, I do. ใช่ ผมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และ No, I don't. ไม่ ผมไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ มาดูอีกตัวอย่างค่ะ Does he like Italian food? Does he like Italian food? เขาชอบอาหารอิตาเลียนใช่หรือไม่ มาดูโครงสร้างค่ะ Does ขึ้นต้นประโยคค่ะ He ทำหน้าที่เป็น subject like กริยาฐาน Italian food ส่วนขยาย เราใช้ does เนื่องจากประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ และ like เป็นกริยาฐานค่ะ ตามหลัง does วิธีการตอบค่ะ Yes, he does. ใช่ เขาชอบอาหารอิตาเลียน และ No, he doesn't. ไม่ใช่ เขาไม่ชอบอาหารอิตาเลียน มาดูอีกตัวอย่างค่ะ Do you study English every day? Do you study English every day? คุณเรียนภาษาอังกฤษทุกวันใช่ไหม มาดูโครงสร้างค่ะ ขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย do you ทำหน้าที่เป็น subject study ทำหน้าที่เป็นกริยาฐาน English กรรม และ every day adverb of frequency ใช้ do เพราะว่าประธานคือพหูพจน์ค่ะ และ study ต้องเป็นกริยาฐานเพราะตามหลังคำว่า do วิธีการตอบค่ะ ถาม you ตอบ I Yes, I do. ใช่ ฉันเรียนภาษาอังกฤษทุกวัน และ No, I don't. ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษทุกวัน หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้โครงสร้าง yes no question เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองทำแบบฝึกไปพร้อมๆกันเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจค่ะ Exercise 1 Put the words in the correct order to make sentence. Put the words in the correct order to make sentence. ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดมาให้นะคะ เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องสมบูรณ์ค่ะ 1. You want my do help. มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Do you want my help? Do you want my help? 2. As he does a teacher work? มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Does he work as a teacher? Does he work as a teacher? ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกกันต่อค่ะ 3. Some does she want coffee? เรามาดูคำตอบค่ะ Does she want some coffee? Does she want some coffee? 4. You read a lot, do. มาดูคำตอบเลยค่ะ Do you read a lot? Do you read a lot? ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปฝึกกันต่อเลยค่ะ 5. Music does Jane like pop? มาดูคำตอบค่ะ Does Jane like pop music? Does Jane like pop music? 6. The smoke cigarettes do you? มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Do you smoke the cigarettes? Do you smoke the cigarette? 7. Like your do job you. มาดูคำตอบค่ะ Do you like your job? Do you like your job? 8. You Susie no do. มาดูคำตอบกันค่ะ Do you know Susie? Do you know Susie? ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ 9. Does boyfriend Lucy have มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Does Lucy have boyfriend? Does Lucy have boyfriend? 10. This gym Lisa exercise does at มาดูคำตอบกันค่ะ Does Lisa exercise at this gym? Does Lisa exercise at this gym? ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Exercise 2. Circle the errors, then write the correct sentence. Circle the errors, then write the correct sentence. ให้เด็กๆนะคะ วงกลมสิ่งที่ผิดพลาดค่ะ และหลังจากนั้นให้เด็กๆเขียนประโยคใหม่ให้ถูกต้องค่ะ เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. Does she eats at this restaurant every night? Does she eats at this restaurant every night? มาดูคำตอบกันเลยค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดคือ eats ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น Does she eat at this restaurant every night? เราต้องใช้ eat นะคะ ที่ไม่เติม s ค่ะ เนื่องจาก eat ตามหลัง does จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ 2. Do your mother like to sew? Do your mother like to sew? ลองหาดูนะคะ เรามาดูคำตอบเลยค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดคือ do ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น Does your mother like to sew? Does your mother like to sew? เราต้องใช้ does ค่ะ เนื่องจาก your mother แม่เพียงคนเดียวนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาจึงต้องเป็น does ค่ะ 3. Does she drinks coffee every morning? Does she drinks coffee every morning? มาดูคำตอบค่ะ Drinks ประโยคที่ถูกต้องควรเป็น Does she drink coffee every morning? Does she drink coffee every morning? เราใช้ drink ที่ไม่เติม s นะคะ เนื่องจาก drink ตามหลัง does จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ 4. Does they like chicken? Does they like chicken? มาดูคำตอบค่ะ สิ่งที่พลาดคือ does ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะเราต้องใช้ do they like chicken? Do they like chicken? เนื่องจากประธานคือ they ค่ะ they เป็นพหูพจน์จึงต้องใช้ do ค่ะ 5. Does students go to school on Saturday? Does students go to school on Saturday? มาหาที่ผิดพลาดกันนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าอาจจะมีมากกว่า 1 จุดค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดคือ does และ goes เรามาดูกันค่ะว่าที่ถูกต้องควรจะเป็น Do students go to school on Saturday? Do students go to school on Saturday? เราต้องใช้ do ค่ะ เนื่องจาก students เป็นพหูพจน์จึงต้องใช้ do และเราต้องใช้ go ที่ไม่เติม es ค่ะ เนื่องจากตามหลัง does go จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ 6. Do Paul knows your father? Do Paul knows your father? หาข้อผิดพลาดดูนะคะเด็กๆ สังเกตดีๆค่ะ มีมากกว่า 1 จุดค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดคือ do และ knows ค่ะ ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น Does Paul know your father? Does Paul know your father? เราควรจะใช้ does ค่ะ เนื่องจาก Paul ประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ และ know ไม่ต้องเติม s ค่ะ เนื่องจาก know ตามหลัง does จะต้องเป็นกริยาฐานค่ะ 7. Do he eat spicy food? Do he eat spicy food? เด็กๆลองค้นหาดูนะคะว่าคำที่ผิดพลาดมีอะไรบ้าง มีมากกว่า 1 คำแน่นอนค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ สิ่งที่พลาดคือคำว่า do และ eats ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น Does he eat spicy food? Does he eat spicy food? เนื่องจาก he ค่ะเป็นเอกพจน์ต้องใช้ does และ eat ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะ eat อยู่หลัง does จะต้องเป็นกริยาฐานเท่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ 8. Does they goes shopping at the weekend? Does they go shopping at the weekend? ลองค้นหาดูค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดคืออะไร มีมากกว่า 1 จุดแน่นอนค่ะ เรามาตรวจคำตอบเลยค่ะว่าอะไรที่ผิดกันบ้างค่ะ Does และ goes ค่ะ ประโยคที่ถูกต้องควรจะเป็น Do they go shopping at the weekend? Do they go shopping at the weekend? เราควรจะใช้ do แทน does นะคะ เพราะ they คือประธานพหูพจน์ค่ะ กริยาควรจะเป็น do และ go ไม่ต้องเติม es ค่ะ เนื่องจาก go ตามหลัง do จะต้องเป็นกริยาฐานเท่านั้นค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ครูแดงหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนรู้เรื่อง Present Simple Tense ในหัวข้อ Yes No Question นะคะ และครูแดงขอฝากการบ้านท้ายบทเรียนค่ะ ใน English Exercise Grade 5 Book 1 Unit 4 ค่ะ Exercise 6 หน้า 139 ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ครูแดงฝากเด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรง อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ